เลยแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
สวัสดีครับไฮกีนนลภาพิจิตรนะครับนายแบบและนักแสดงครับ ก็ขอบคุณดรยุ้ยดรซันนะครับที่ให้มาเป็นเกียรติในการเป็นกรรมการตัดสินนะครับ การประกวดชุดในคอนเสิร์ต Heart to Heart ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คุณอาคีของเราต่อไปนี้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมฟาร์มฟาร์มสิบสยามเป็นนักศิลปะหัตถกรรมไทย แล้วก็เป็นนักแสดงของค่ายของของฟิล์มด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานในส่วนของคุณกินไอรักเปิดเผยของทางช่องเก้าด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณทางดรยุ้ยแล้วก็ดรสันที่ให้เกียรติมาเป็นกรรมการในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมดรธีรศักดิ์แดงนะครับนักแสดงละครพื้นบ้านทางช่องเจ็ดนะครับค่ายสามเสียงนะครับ ปัจจุบันเป็นกรรมการบริหาร บี เค เค Active and Model นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณดรยุ้ยดรซันนะครับที่ให้เกียรติเอ่อร่วมงานแล้วก็เป็นคณะกรรมการตัดสินในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับทำให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่เลยมาฝั่งนี้ท่านหนึ่งเลย สวัสดีค่ะเป็นผู้จัดของเราค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอบุญรุ่งเหลืองคดีนะครับเอ่อตอนนี้ก็เป็นผู้อำนวยการสร้างละครของทางฟิล์มเพชรดำนะครับ